เดี๋ยว
ครับท่าน
ผู้ติดตามเท่าไหร่แล้ว
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันครับ
บอกแล้วมาอยู่กับประธานนี่ไม่มีพลาดนี่ช่วยดันช่วยปั้นให้
อ่าใช่ครับ
แต่ว่ามาอยู่กับประธานแล้วเป็นคนเรานะมีที่ไปอย่าลืมที่มา
อ่าครับผม
เดี๋ยวต้องตอบแทนประธานเข้าใจไหม
ได้ครับ
เราต้องตอบแทนนะ
ได้ครับท่าน
โอเค เดี๋ยวไปรอที่นู่นนะ
โอเคครับ
โอเค
อ่ะมานี่เนาะ
โอ้ดีครับ
นี่ครับอ่าเสียเรียเต้นมาก่อนนะครับผม
ครับ
อ่าฝากรถมาให้ประธานครับเป็นของขวัญวันเกิด
ของคนวันเกิด
ใช่ครับผม
อ่าไม่รับ
อ๋อไม่รับ
ครับ
ผมไม่เป็นไรนะครับผมไปแล้วครับผม
ครับ ขับกลับได้เลยครับ ไม่รับครับ ไม่รับครับ
ห่านมันคือนี่ตาย
ภาษารถ
เอาเดี๋ยว
ครับท่าน
เซเล่โทรมาบอกว่าเอารถมาเป็นของขวัญวันเกิดเขามายัง
มาแล้วครับ
เอามาแล้วรถไปไหน
ผมให้กลับไปแล้วครับ
มึงให้กลับทำไมมึงไม่เอารถไว้ล่ะเขาให้ฟรีนั่นน่ะ
ท่านบอกให้ผมตอบแทน ผมบอกไม่เอาเลย ตอบแทนไปแล้ว คนอย่างท่านไม่เอาหรอกรถฟรี ผมตอบแทนเลย
มึงตอบแทน
ใช่
ที่กูนัดมึงไว้น่ะ
ใช่ ตอบแทนแล้ว ไม่ได้รถแล้ว ผมตอบแทนให้แล้ว
คนละตอบแทน
เอาละครับ
กูบอกให้มึงตอบแทน
เฮ้ยกลับมาก่อน
โอ้ตอบแทนหมายถึงมึงเอาอะไรมาเป็นของฝากกูก็ได้ หรือทำความดีกับกูก็ได้เขาเรียกตอบแทน ไม่ใช่ไปตอบคำถามแทน โอ้กาดอ